สวัสดีทุกคนค่ะ โอ๊ตไปดูช่องของคนที่เขาแนะนำเรื่องสายฝอเนี่ยนะ ได้คอมเมนต์ที่น่าสนใจมาคอมเมนต์หนึ่งนะคะ มาคุยกันดีกว่า คอมเมนต์ถามว่า พี่คะ อธิบายให้หนูหน่อยว่า แปลว่าอะไร ผู้ชายบอกว่าไม่ได้รักแต่ชอบมากๆ คุณอธิบายหน่อยว่าแปลว่าอะไรนะ สำหรับป้าโอ๊ตแล้วนะ ก่อนที่โอ๊ตจะอธิบายนะโอ๊ตมีเรื่องของตัวเองเล่าให้ฟังตอนที่ยังสาวๆ <laughs> ตอนนั้นเนี่ยยังไม่ได้คบกับฝรั่งนะ แต่เมื่อเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นแล้วเนี่ยโอ๊ตก็คบกับฝรั่ง แต่เหตุผลที่โอ๊ตคบกับฝรั่งไม่ได้เกี่ยวกับผู้ชายไทยนะ ไม่เกี่ยวนะ บังเอิญว่าคำถามของน้องเนี่ยผูกกับเรื่องนี้ตรงนี้ได้พอดีเลยไง ตอนนั้นเนี่ยโบ๊ทก็ชอบผู้ชายอยู่คนนึง โบ๊ทให้เขาว่าเป็นพี่สมบัติละกันนะโบ๊ทก็ชอบพี่สมบัติเนี่ยนะ แต่พี่สมบัติเนี่ยปฏิเสธโบ๊ทตลอดเลย บอกว่าโอ๊ยอย่ามาคิดอะไรกับพี่ เราคบกันแบบนี้ดีแล้ว คบกันแบบไม่รู้สถานะอะ แต่พี่สมบัติรู้ว่าโบ๊ทคิดยังไงโบ๊ทก็เลยก็ได้ก็คบกัน เป็นปีปีหรือสองปีเนี่ย ไปไหนด้วยกัน ไปเจอกันกินข้าวกันเขาอยู่ต่างจังหวัดโบ๊ทอยู่กรุงเทพเขาอะขึ้นมากรุงเทพบ่อยพอเขาขึ้นมากรุงเทพเราก็จะนัดเจอกันไปไหนด้วยกันไปเที่ยวไปกินไปธุระกับเขางี้ แต่ไม่เคยมีความสัมพันธ์ทางกายนะไม่เคยไปนอนค้างอ้างแรมใดๆด้วยกัน มีอยู่ครั้งหนึ่งจำได้ พี่สมบัติไปรับพระจ้ะ ก็มาเจอกันตั้งแต่เช้าอ่ะก็ไปเที่ยวไปซื้อของไปอะไรก็ได้โอ๊ตอยากไปไหนพาไป พอตอนเย็นเนี่ยเราก็ไปรอรับพระที่วัดวัดสุทัศน์จำได้วัดสุทัศน์ที่มีเสาชิงช้านะคนอยู่กรุงเทพน่าจะรู้จักรอตั้งแต่เย็นพระเปิดให้รับเนี่ยเช้าอีกวันหนึ่งแต่คนเนี่ยเยอะมากอ่ะคนแบบหลายพันเลยอ่ะไปรอรับโอ้โหเป็นประสบการณ์ที่เหมือนออกเดทไงออกเดทไปรับพระจ้ะ <laughs> พี่เขาดูแลอย่างดีเขาก็เวลาไปไหนอะไรเงี้ยพี่เป็นสายเปย์โอ๊ตไม่ต้องจ่ายเงินเลยเรื่องเงินนี่แบบไม่ต้องพูดถึงอ่ะพี่เขาร่ำรวยไหมเหรอก็ไม่นะเขาก็เป็นพนักงานโรงงานธรรมดานี่แหละแต่เขาเป็นหัวหน้านะเมื่อมีเหตุการณ์วันนั้นเกิดขึ้นก็คือโอ๊ตเนี่ย ก็ เริ่มแบบ ไม่พอใจพี่ไง ไม่พอใจที่พี่เนี่ย จะยังไงอะสถานะคืออะไร บอกว่าไม่ให้คิดอะไร แต่การกระทำอะก็เหมือนเขามีใจให้เราไง เขาอะรู้ว่าเรามีใจให้เขาอะมารู้เหตุผลจนกระทั่งเราเนี่ย ก็มาเล่าพี่เขาว่าพี่ เนี่ย จะติดต่อกับฝรั่งและอยากมีแฟนฝรั่งดีกว่า ก็มีฝรั่งมาคุยหลายคนอยู่เหมือนกันนะ พี่ก็มาบอกโอ๊ตพี่รักโอ๊ตนะ เราก็ดีใจไง เราก็ดีใจบอกเหรอพี่ แล้วพี่เพิ่งมาบอกว่าตอนเนี้ยนะว่าจะมีแฟนเนี่ย แล้วพี่มาบอกโอ๊ตเนี่ยเหรอ พี่รักโอ๊ตนะ พี่จะแต่งงานเดือนหน้า เฮ้ย <laughs> โอ้ยรู้สึกยังไงอะรู้สึกยังไง <laughs> นั่นแหละ คือ เป็นคำตอบที่จะมาเล่าให้ฟังถึงคำถามของน้องนะ พี่รักโอ๊ตนะ <laughs> แต่พี่จะแต่งงานเดือนหน้าอะแล้วมีตัวอย่างอีกอะมีตัวอย่าง ตัวอย่างบอกว่าชอบมากๆ แต่ <laughs> ไม่เอาอันนี้เอาอีกอันหนึ่งสมมุติชอบสิ่งใดมากๆเลยอะชอบนะชอบชอบอันเนี้ย ชอบมากๆเลยอะแต่ไม่เลือกไงไม่เลือกอันนี้ไปเลือกอีกอันหนึ่งไงแล้วอีกอันหนึ่งที่นึกได้นะ ก็คือ นึกถึงละครละครไทยจะเป็นลักษณะที่ว่าชอบพอ กับผู้หญิงคนหนึ่ง ชอบมากๆ รักมากๆ เอาให้รักเลยก็ได้ รักมากๆ รักมากเลยอ่ะ แต่คนที่จะใช้ชีวิตด้วยเนี่ย เป็นอีกคนนึง <laughs> คำถามของน้องคือ ผู้ชายเป็นคนบอกว่าไม่ได้รักน้องเลย แต่ชอบน้องมากๆ คำตอบของว่าโอ๊ตอ่ะ ก็คือ เลิก <laughs> เลิกสิจ้าเลิก เพราะว่า เขามีความชอบมากๆ แต่เขาไม่ได้รักเนี่ย มันก็น่าจะเป็นความรู้สึกที่มันยังไปไม่ถึงหัวใจไงนะวิเคราะห์วิเคราะห์ มันยังไปไม่ถึงหัวใจ เพราะเวลาเรามีความรู้สึกผิดหวังกับเรื่องความรักอย่างเงี้ยโอ๊ตเคยอ่ะ มันแป๊บเข้าไปที่ใจเลยไงอันนั้นเพราะเราเรารู้สึกไงเรารักเขาเราไม่ได้แค่ชอบไง แต่ผู้ชายที่มาบอกเราว่า ฉันชอบเธอมากๆนะแต่ฉันยังไม่รักเธออ่ะ เป็นการที่ทำให้เราเนี่ยมีความหวังไหมวะ <laughs> แต่ถ้าผู้หญิงคนไหนจะหลอกตัวเอง ผู้หญิงหลายๆคนชอบไง อืม เขาคงชอบแหละ แต่ว่า เขาคงอย่างนั้นอย่างนี้อย่างงู้น คิดไปเอง คิดเหตุผลด้วยตัวเอง ซึ่งคุณไม่รู้ไงว่าผู้ชายคนเนี้ย เขา อาจจะแค่อยากมีคุณเอาไว้ก่อนเผื่อเลือกไง แล้วเขาก็มีคนอื่นคนอื่นอีกไง คุณไม่คิดเนี่ย คุณคิดแต่ว่าเขาคงชอบฉันแหละ เข้าข้างตัวเองก่อนหนึ่ง แล้วก็เข้าข้างเขา เขาไม่มีความผิดอย่างเงี้ยนะ <laughs> คิดเอานะ ใครที่มีความคิดเห็นอย่างอื่นที่แตกต่าง คอมเมนต์ไว้เลยค่ะ เพราะอยากอ่านเหมือนกันว่าคุณคิดยังไงนะ ไปแล้ว ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ชอบมากๆแต่ไม่ได้รักนะจ๊ะ